ยาวอ่ะ ดูดิ นิ้วยาวอ่ะ ตัวสูงแน่ๆ เป็นนักวิ่งเลยนักกีฬาเลยว่ายน้ำเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเนี่ยฮะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ว่ายน้ำไหมคะ
ว่ายน้ำไหมครับ
ว่ายน้ำเป็นไหมคะ
ว่ายน้ำไหมลูก ฮะว่ายน้ำไหมครับอันไหน ไอ้ไหนน่ารักจังเลยมีกิฟต์ด้วยเนี่ยมีกิฟต์ด้วยเนี่ยทีเนี้ยกิฟต์สวยจังเลยอ่ะ กิฟต์สวยจังเลยอ่ะอ้าวหลับแล้วแป๊บเดียวหลับแล้วโอ้โห
อ้าว หลับเฉยเลย
ต้องร้องเพลงค่ะต้องปลุกด้วยเพลงนะคะ
จ้ามาจะทิงจ้ามาจะทิงจ้ามาจะทิงจ้าอ่ะ
อ่ามือเก่ง
จ้ามาจะทิงจ้ามาจะทิง
ตบดังๆเลยค่ะเอาตบแป๊ะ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 เลยค่ะ
ไหนตบดังๆไหนตบมือดังๆไหนตบอยากตบ
เอาตบโชว์ดังๆเลยค่ะ
ตบมือดังๆเลยลูกตบมือดังๆเลยตบมือดังๆเลยค่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ย อืมแล้วตัดผมบ้างไหมเนี่ยหรือปล่อยผมยาว
ต้องปล่อยเลย
ไปเล็ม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 
ฮะ
ก็ต้องเล็มๆเลยต้องปล่อยไว้ผมยาวเลยผู้หญิงก็ต้องไว้ผมยาวสิใช่ไหม
อ๋อเรียม ใช่ป่ะ
เป็นเด็กผู้หญิงต้องไว้ผมยาวใช่ไหม ดูดูนี่
<laughs> พยักหน้าพยักหน้าพยักหน้า
ดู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 
เขาชอบทำเท้านิ้วนิ้วเท้าดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อ่ะเขาจะมือ
ดูดูดิดูดูเล็บดูเล็บเท้ายาวจังเลย อือสูง สูงเป็นนางแบบเลยเนี่ยเป็นนางแบบได้เลยเนี่ย
อ่ะลุงตีร้องเพลงเต่าให้ฟังหน่อยค่ะหนูชอบเพลงเต่าค่ะ
เต่า
เต่าเอ้ยเต่า
นี่โยนมาก็ไม่ปรึกษาเลย เพลงเต่า
เออขาสองแล้ว
กอหญ้าร้องเต่าร้องเพลงเต่าร้องไงนะเต่าอ่ะ มีแล้วก็เพลงมีแต่เพลง แมงมุมด้วยนะแมงมุม
อ่ะช้างช้างช้าง
อาช้าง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 น้องกอหญ้าเคยเห็นช้างหรือเปล่า ท้องมันโตโตไม่เบา ได้ยินไหมเนี่ยจะดูดทำไมเนี่ย ดูดทำไมเนี่ยอาเขิน
กำลังฟังอยู่ไงว่าเวอร์ชั่นไหน
อ๋อกอกำลังฟังอยู่เหรอ อ๋อ เหลือเลยกับกับกับกาบเหรอลูกกาบกับกาบใช่ป่ะ ฮะกาบกับกาบกับกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาตบมือนะตบมือตบมืออ่ะตบมือด้วยตบมืออ่ะจะอมนิ้วทำไมลูกฮะอมนิ้วทำไมคะ
ข้างล่างช่องพี่ต๋องข้างบนช่องใหญ่
อมนิ้วทำไมคะฮะ อมนิ้วทำไมคะหน้าฮะลูก
โทรศัพท์ที่อยู่นั่นน่ะ
หืม
โทรได้เลย
อาจ๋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 าอ่ะร้องไงอาจ๋าจ๋าจ๋าอาจ๋าจ๋าจ๋า
อ่ะแต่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  เออ อืม
โอ้โห
ลุงหมูเนี่ยอาจารย์จาจาอาจารย์อาจารย์
จ๋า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  เออฉันปวดหัวมากนะ
เออ เออเธอมากวนอะไรฉันเนี่ย
ก็ปวดหัวมากนะ
เอาหนอนมา
ฉันปวดหัวเลย ฉันปวดหัวมากเลย
เอาหนอน
ปวดหัว
เหรอ
มา
มากนะ
อืม ปวดหัวมากเลยเหรอมากวนทำไมใช่ไหมจะเล่นคนเดียวเหรอ จะเล่นคนเดียวเหรอ เออ เนี่ยเนี่ย
เนี่ยจับเช็คหมดเลยทุกอย่าง
ฮะ
เฮ้ยหนอนมาละลุงเอาหนอนมาคืนแล้วลูก ลุงเอาหนอนมาคืนแล้วเอา
นึก อ่าอ่าอ่าคนเดียวเลยเล่นคนเดียวเลยร้องคนเดียวเลย
เขา
ร้องคนเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีเสียงไหมเขามีเสียงไหม
เขาต้องเขาต้องฟังเพลงลุงตีลุงตีร้องเพลง
จริงๆเขาก็ต้องพูดได้นะเดี๋ยวเขาก็พูดได้
ได้ถ้าเขาถ้าเขาเอาเอาเอาที่คอออกอ่ะ
ไม่ไม่ ตอน ตอนนี้ต้องเพราะเจาะคออยู่
อ๋อ
ใช่
มันไม่มีเสียงตรงนี้เนอะเออ
ใช่มีกล่องเสียง
ใช่
เพราะถ้าเออเออลืมโทษทีลืมที่ไป
ที่งานยังไม่ได้
เพราะว่าเขายังหายใจเองไม่ได้
ยังหายใจเองไม่ได้ แต่ร้องเพลงเองได้ใช่ป่ะ
ใช่ร้องเพลงเองได้ค่ะเก่งด้วยค่ะ
ร้องเพลงเองได้ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันไต่บนหลังคา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันฮะ
งง ใช่เหรอลุงตี งงมันใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เพลงนี้แหละ
ไม่รู้เวอร์ชันไหนก็ได้ค่ะขอให้ร้องอะค่ะ
เอ้ย เออไม่เคยได้ยินเลย ไม่เคยได้ยินเลย
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันว่ายน้ำข้ามมาใช่เปล่าอุ้ย
อุ้ย ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วทีเนี้ยใช่ไหมใช่นะ
อ่าใช่ใช่
เอา
น้องเอ้ยกอยา ปะปะแม่ไปแล้วปะ
อ๋อแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
เฮ้ยแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วเว้ย
อ่า
แม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้วเว้ย
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
ตาตาตา
แม่ไปแล้ว
ตาตา
แม่ไปแล้วเว้ย
อืม
ตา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 ดังแม่ไหมคะอาตาเลย
จำได้ฮะ
อืม
เอาไปก่อนมา
บางทีถ้าแบบว่าไม่ได้ยินเสียงนานๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับป้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ป้ายาย่าอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่า
เวลาเขาไปทำงานอะพอขึ้นรถมา
อืม
ก็ย่าลูกสาวแม่โอ้โหแหกปากร้อง
เบ ร้อง
ร้องเลยเหรอ
ลั่นรถเลย
เหมือน เหมือนคิดถึงใช่ไหม
แต่พอหมอปลาขึ้นมาอีกทีนึงโอ้โห
ทำไม
หนักกว่านี้หนักกว่าแม่เขาอีก
เหรอ
ร้องเลยเนี่ย
คิดถึงอะเด็กคิดถึง
คิดถึงอาตาตาตาอาตา
โมโหเลยอะ โมโหเลยอะ
ว่าไปไหนมา
อาตาตาอะไร
แต่แต่นี่นั่งนานแล้วนะนั่งเล่นคนเดียวอย่างนี้นั่ง
นาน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 
นานมากนาน
นั่งนั่งนาน
นานนาน
นานนานนาน
จ้
ตบมือหน่อยซินั่งนานแล้ว
ติ้ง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 
า
ตบกับมือกับแม่แม่ดูนะดูนะตบดังไหมลุงตีลุงนุ้ยดูนะตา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  ตาตาตา
บ้าเล่น
เออเนี่ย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 
ดูเท้าดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เนี่ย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 
ตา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 อ่ะร้องเพลงอ่ะคิดถึงพ่อไหมคะ อ่ะคิดถึงเหรอคะ ไม่เจอพ่อกี่วันน่ะอ่ะตบซ้ายอ่ะตบขวา อ่ะตบหน้า อ่ะตบหลังอ่ะคิดถึงอ่ะคิดถึงอ่ะกอดหน่อยกอดหน่อยอ่ะกอดหน่อยกอดไม่ต้องยุ่งอ่ะรักไหมอ่ะรักอ่ะรักเอ๊ะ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 
ตีดังด้วยตีดังด้วย
ดังดัง
มีดังเรื่อย
เขารู้นะว่าใครเล่นนะ
อืม
แม่เล่น
เขาจะจำเสียงเขาจะจำ
จำได้
คิดถึงไหมคะอ่ะคิดถึงค่ะอะไร
เสียง
อ่ะคิดถึงคิดถึงอ่ะกอดหน่อยอ่ะหอมอ่ะหอมซ้ายอ่ะหอมขวาอะรัก
อืม
อะไรอะไรไหมคะอะไรมากอ่ะทิ้งหนูทำไมอ่ะทิ้ง หนูทำไมคะอาทิตย์อีกแล้วเหรอคะ
ยิ้มยิ้ม
มันมีความสุขอะมันก็มีความสุขอะ มันก็เห็นนะแค่นี้ก็มีความสุขอะนะโอ้โห
เขินเขินเหรอ
หนูเหรอคะ
เขินเหรอ
อาทิตย์หนูสิบนาทีทิ้งหนูทำไมอะรักไหม รักรักรัก
โอ้โห
รัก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  คิดถึงไหมคิดถึงคิดถึงรัก อะรักไหมอะรักไหมคะอะรักคิดถึงไหมคะอะคิดถึงไหมคะอะคิดถึงคิดถึงอะตบชายอะตบปากอะตบกอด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 ตึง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 อะรักไหมอะรักไหมคิดถึงไหมคิดถึง อะคิดถึงมากไหมอะคิดถึงอะพ่อจ๋าอะพ่อจ๋าอะจิกพ่ออะคนพ่ออะคิดถึงอะคิดถึง ไม่
อ๋อจะกินหัว
คือหมันเขี้ยวนะ
เขี้ยว
หมันเขี้ยวแบบ
เขี้ยวเลย
เออ
เดี๋ยวแม่
แต่ถ้าแบบเป็นเสียงลุงต๋องนะโอ้โห
อันนั้นไม่ได้เลย
ตบเลยอะทั้งตบทั้งจิก
ตบแล้วจิก ตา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 รักไหมรักชอบไหมชอบชอบไหมรักคิดถึงพ่อไหมคิดถึงเอาไหมคะอากาศคิดถึงไหมคะคิดถึงไหม
ชอบใจชอบใจ
อย่าหัวเราะดัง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 
มันอยู่
รักไหมรักไหมคะคิดถึงไหมคะคิดถึงจริงๆเหรอคิดถึงมากไหมคิดถึงเลยลูกเหรอโอ้ยเหนื่อยยังคะเหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยหรือไม่เหนื่อย
หิวยังหิวยัง
หิวไหมคะ
หิวยังหิวยังหิวแล้วเหรอหิวหิวยัง หิวแล้ว
อากาศไหม
หิว
หิวไหมคะ หิวไหมคะ
อ่ะตบมือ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 
ตาตาอะรักไหมรักไหมรักไหม
ตบมือ
รักไหมคะรักเอาเกลียดไหมเวลาคิดถึงไหมคิดถึงพ่อจ๋าไหมคิดถึงมากไหมคิดถึงคิดถึงเหรอ คิดถึงไหม
เขินเขิน
เขินคิดถึงเหรอสวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
อ่ะอันนี้ไม่ได้คิดถึงนะคนนั้น
อ้าวมาได้ไงคนเดียว
น้องคิดถึง
เป็นไปไม่ได้เลยพ่อมัน
คิดถึมากไหม
พ่อง มันไม่ไม่ปล่อยแน่
คิดถึงมากเหรอคิดถึงเหรอคะรักแม่ไหมรักคิดถึงไหมคิดถึงเหรอคิดถึงมากไหมคะ
นี่มือไปโดนอะไร
เต็มมือเต็มมือเต็มมือแล้วเนี่ย
แพ้ยาสเตียรอยด์ของเขาไง
อ๋อ
คิดถึงมากไหมคิดถึงเหรอคิดถึงจ๋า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 
หล่นหล่นแล้ว
คิดถึงไหมคิดถึงรักไหมรักคิดถึงพ่อมากไหมอ่ะยังไง
อ้าวหลับแล้ว
คิดถึงคิดถึง
หลับแล้ว
เหนื่อย
เออหลับแล้ว
หลอกหลอก
หลับหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
ทำไมเอาของยี่ห้อนี้มา
ไม่อยู่ เหรอ
ที่เหลือไปทำเทป
มันต้องเป็นสีขาวๆ
ไม่อยู่ จ้างวันสิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จัดการให้
คิดถึงไหมคิดถึงไหมคะคิดถึงรักไหมรักมากไหมมากรักแม่ไหมรักแม่ไหมคะ รักไหมคะตาว่าจะคิดถึงไหมคะคิดถึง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 อ่ะทูจ้าก่อนแม่มาละ
น้องน้องปิมน้องปิมมาหอมน้องเร็วๆน้องเร็วๆ
แล้ว มาหาน้องกันแล้ว อ่ะรัก